สวัสดีค่ะคุณผู้ชมโอ้โหบรรยากาศข้างหลังแอมเนี่ยกำลังคึกคืนเลยนะคะ แน่นอนว่าช่วงนี้เนี่ยอีกไม่กี่วันก็จะเข้าใกล้กับเทศกาลลอยกระทงแล้วค่ะ ซึ่งปีนี้เนี่ยแอมยังไม่รู้เลยค่ะคุณผู้ชมว่าจะไปลอยกระทงที่ไหนดีเลยพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่งานเกษตรแฟร์ที่มอเกษตรค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจหนุ่มๆสาวๆในมอเกษตรกันดีกว่าค่ะว่า ปีนี้เขาลอยกระทงที่ไหน แล้วลอยกับใครค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้มาอยู่กับน้องๆกลุ่มหนึ่งแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปถามน้องๆกันดีกว่าค่ะว่าปีนี้เขาจะไปลอยกระทงที่ไหนกัน ปีนี้น้องๆไปลอยกระทงที่ไหนกันคะ
ที่เกษตรค่ะ
เกษตรเหรอคะแล้วน้องอะคะ
เกษตรค่ะเกษตรเหมือนกันค่ะ
แล้วน้องเกษตรเหมือนกัน แล้วทำไมทำไมถึงลอยทำไมถึงเลือกลอยที่เกษตรหนุ่มๆเยอะเหรอหรือว่าไง ผู้ชายหล่อนั่นเองเหตุผลหลักพี่
ถือกล้องถือกล้องถือกล้อง
โอ้ โอเคขอบคุณมากค่ะ
ไปวัดพระศรีค่ะ
วัดภาษีเอ้าอยู่เกษตรไหมไปไปไปวัดภาษี
ก็ก็เปลี่ยนที่มากเลย
ปีนี้น้องๆไปลอยกระทงที่ไหนกันคะเกษตร
เกษตร
แล้วไปลอยกับใครคะ
กับเพื่อน
กับเพื่อน กับเพื่อนสองคน พอมีไม้แล้วคนหายหมดเลย กินฟรีอร่อยจัง ลอยกระทงที่ไหนกันไม่ต้องแย่งกันตอบ
ลอยที่ไหนอ่ะ
ลอยที่มอไหมปีแรก
ลอย ก็คงลอยที่มอแหละมั้ง
อ๋อ ปีหนึ่งเหรอคะอืมลอยที่ลอยที่มอเกษตร <laughs> ไม่แก่ไม่แก่ แล้วอย่างงี้เราไปลอยกับใครอะ
มาลอยด้วยกันหมดเลยครับ
ลอยกับเพื่อนๆเนาะไปกับใครอะปีเนี้ย
กับเพื่อนน่ารักกับเพื่อน
กับเพื่อนเนาะ น่ารักจังเลยอะ แล้วอย่างงี้ชอบถ่ายเซลฟี่หรือว่าให้เพื่อนถ่ายให้มากกว่า
เซลฟี่ครับ
เซลฟี่เหรอ
หรอ
เวลาถ่ายรูปอย่างเงี้ยชอบถ่ายรูปเซลฟี่หรือว่าชอบถ่ายให้เพื่อนให้คนอื่นถ่ายให้มากกว่า
ให้คนอื่น
คนอื่นถ่ายให้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ถ่าย
เซลฟี่ไม่สวยกว่าเหรอหน้าเล็กด้วยนะ
มันมุมเดียวตลอดอะมันน่าเบื่อ
อ๋อ อืม ดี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 ชอบชอบชอบ อืม แล้วเวลาถ่ายรูปเนี่ยน้องๆชอบถ่ายรูปเซลฟี่หรือว่าชอบให้เพื่อนๆถ่ายให้มากกว่า ถ่ายด้วยกันแล้วให้ใครถ่ายอ่ะ
ถ่ายด้วยกัน มือคนที่สูงที่สุด
<laughs> อ๋อ เซลฟี่เนาะทำไมทีนี้เวลาน้องลอยกระทงเนี่ยน้องชอบเซลฟี่กับเพื่อนมากกว่า หรือว่าชอบให้คนอื่นถ่ายรูปให้
ชอบให้คนอื่นถ่ายรูปให้ค่ะ
ชอบเซลฟี่กับเพื่อนมากกว่า
ทำไมชอบเซลฟี่อ่ะ
ก็จะได้ลงเฟซบุ๊ก
อ๋อ เวลาถ่ายเสร็จอย่างเงี้ยก็ต้องอัพใช่ไหมอัพลง ไอ จี Facebook ลงบ้าเราลงบ้า
ลงลงค่ะลง
ลงเหมือนกันเนาะ เรียกเรตติ้งนี่ว่า ค่ะถ้าอย่างเป็นงานเทศกาลกลางคืนอย่างงานลอยกระทงนะคะ แค่พก เอ เอส Lava ไปเครื่องเดียวเนี่ยถ่ายรูปตอนกลางคืนได้อย่างสบายเลยค่ะ เพราะว่ากล้องหลังเขานะคะ มีโหมด Night Pro ด้วยไม่ต้องใช้แฟลชในการถ่ายรูปเลยค่ะ รูปที่ถ่ายออกมาเนี่ยคมชัดสวยงามแล้วก็ไม่มืดเลยภาพที่ได้ออกมาสว่างมากเลยค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยอย่าเพิ่งรีบปิดวิดีโอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีภาพบรรยากาศภายในงานเกษตรแฟร์มาฝากเพื่อนๆทุกคน ซึ่งเป็นภาพบรรยากาศที่ถ่ายมาจาก เอ เอส Lava ด้วยค่ะ ไปดูกันเลย